สำหรับภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนก่อนจะผ่านพ้นเดือนกันยายนโฟกัสกันสิบวันก่อนผ่านพ้นเดือนกันยายน ชาวราศีมิถุนจะมีบางเรื่องบางสิ่งเข้ามาทำให้ตัวท่านนั้นต้องคิดมากกว่าปกติ ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นในบางเรื่องในบางสิ่งหรือแม้แต่ ท่านจะพบเจอกับโอกาสที่เข้ามาแบบพลิกชีวิตได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ดีเข้ามาเกี่ยวกับการงาน หรือแม้แต่โอกาสดีๆเกี่ยวกับการเงิน รวมไปทั้ง ชาวราศีมิถุนท่านจะได้รับข่าวดี รอคอยอะไรอยู่เกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับการศึกษาเล่าเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรอคอย มีเกณฑ์มีแนวโน้มสูงมากที่ท่านจะได้พบเจอ ขอบอกเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีมิถุน สิบวันก่อนผ่านพ้นเดือนกันยายน จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นได้ลุ้นได้ดีใจได้เฮ ช่วงเวลาสิบวันนี้ดวงชะตาท่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องการงานเราจะพูดเป็นลำดับแรกชาวราศีมิถุนการงานของท่านสิบวันก่อนจะผ่านพ้นเดือนกันยายนดูเหมือนว่าท่านนั้นจะพบกับทางเลือกท่านต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการที่เลือกทางซ้ายไม่ว่าจะเป็นการที่เลือกทางขวา การงานของท่านนั้นมีโอกาสดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆ หรือได้รับข้อเสนอดีๆเกี่ยวกับงานใหม่ๆ ที่ท่านหวังไว้ที่ท่านรอคอยไว้ที่ท่านได้ไปสมัครไว้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเรียกเนื้อเรียกตัว ให้ท่านไปสัมภาษณ์ให้ท่านไปพูดคุยถึงรายละเอียดให้ท่านไปพูดคุยถึงผลประโยชน์ข้อตกลงต่างๆ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ท่านนั้นจะต้องเลือกทางเดินแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือชาวราศีมิถุนการที่ตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสดีๆหรือเส้นทางชีวิตของท่านจำเป็นถึงเวลาที่ต้องเลือก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวท่านต้องเลือกด้วยตัวของท่านเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจะใช้ได้ในยามนี้ชาวราศีมิถุนท่านต้องระมัดระวังการที่ตัวท่านนั้นไปให้ความสำคัญกับคำพูดกับความคิดของคนอื่นให้คนอื่นคิดแทนให้คนอื่นคิดให้กับตัวท่าน อนาคตของตัวท่านนั้นต้องอยู่ในมือท่านอย่าไปฝากไว้ที่คำพูดของใคร ระวังคำพูดของใครบางคนอาจจะทำให้ท่านหลงทางอาจจะทำให้ท่านตัดสินใจผิดพลาดคนที่พูดคนที่บอกอาจจะไม่ได้หวังดีกับตัวท่านก็ขอให้ชาวราศีมิถุนให้ความสำคัญระมัดระวังให้ดี ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในคำนี้นิยามคำนี้ใช้กับชาวราศีมิถุนได้ในช่วงนี้เป็นต้นไปและในช่วงสิบวันก่อนจะผ่านพ้นเดือนกันยายนนั้นชาวราศีมิถุนนอกจากตัวท่านจะได้รับโอกาสดีๆตัวท่านยังมีเกณฑ์ได้ข่าวดีจากแดนไกลไม่ว่าจะด้วยเรื่องงานเรื่องเงินในส่วนของเรื่องงานนั้นชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นอาจจะได้รับข่าวดีข่าวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นพบเจอกับจุดเปลี่ยนของการเปลี่ยนการงานไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านได้รับข่าวสารเกี่ยวกับการสอบเกี่ยวกันกับการเปิดรับสมัครงานทำให้ตัวท่านนั้นได้ขยับขยายได้พัฒนาไม่อยู่ในจุดเดิมไม่ย่ำอยู่กับที่ไม่ว่าจะเป็นความคิดความอ่านที่ท่านนั้นต้องการที่จะย้ายเปลี่ยนจากเอกชนไปเป็นราชการหรือใครที่ว่างงานอยู่กำลังรอคอยการเปิดสอบการเปิดรับ มีโอกาสจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ชาวราศีมิถุน มีโอกาสในช่วงปลายปีนี้เกณฑ์การงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่ดีถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลที่จังหวะเวลาโอกาสชีวิตของท่านทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะพร้อมค่อนข้างที่จะลงตัว ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลเกี่ยวกับการงานของท่านยิ่งนัก และสำหรับชาวราศีมิถุนท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าดูเหมือนว่า งานของท่านนั้นกิจการของท่านนั้นในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มตั้งหลักได้ หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านคิดว่าเป็นไปไม่ได้นั้นเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างเรียกได้ว่ามีโอกาสเห็นความสำเร็จอยู่ภายภาคหน้า ชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นหากมีความมุ่งมั่นมีความพยายามมีความเพียรมานะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ไกลเกินมือท่านอย่างแน่นอนหรือแม้แต่ชาวราศีมิถุนบางท่านต้องการที่จะขยับขยายมีโอกาสเข้ามาให้ท่านนั้นไปเปิดตลาดใหม่ให้ท่านเปลี่ยนแผงย้ายที่อยู่ที่ทำมาหากิน ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับท่านได้แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงจะนำพาชาวราศีมิถุนนั้นไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและสิ่งที่โดดเด่นในช่วงสิบวันก่อนจะผ่านพ้นเดือนกันยายนนั้นชาวราศีมิถุน หากท่านมีการเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับการงานหรือข้อตกลงต่างๆการทำสัญญาต่างๆดูเหมือนว่าผลลัพธ์จะออกมาในทิศทางที่ดีชาวราศีมิถุนจะทำสัญญาโดยที่ตัวท่านนั้นจะไม่เสียเปรียบ ตัวท่านนั้นจะสามารถ เคลียร์กับปัญหาต่างๆที่เข้ามากีดขวางท่านได้ หรือแม้แต่การเจรจาต่างๆค่อนข้างที่จะได้รับการอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างมีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้น มีโอกาสที่ท่านจะปิดดีลปิดจ็อบเกี่ยวกับการงานหรือการทำผลประโยชน์ต่างๆนานาได้ ถือว่าในชั่วโมงนี้ชาวราศีมิถุนค่อนข้างที่จะไม่เสียเปรียบใคร หลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนักไม่ว่าจะด้วยเรื่องการงานหรือการเรียน ชาวราศีมิถุนอยู่ลำดับหัวแถวอย่างแน่นอน สำหรับค่าใช้จ่ายของชาวราศีมิถุนในช่วงปลายเดือนกันยายนก็ดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะดี ไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บเงินออมท่านก็เริ่มมีเก็บมีฝากหรือแม้แต่ชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นก็จะได้เงินจากอาชีพเสริมเข้ามาเป็นรายได้ให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยก็ถือว่าในช่วงสิบวันก่อนจะผ่านพ้นในส่วนของรายได้นั้น ตัวท่านจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่ามีกินมีใช้มีจับจ่ายใช้สอยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ในส่วนที่ท่านต้องระมัดระวังก็คือชาวราศีมิถุน ในช่วงปลายเดือนนี้ท่านจะมีภาษีสังคมเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใส่ซองช่วยงานต่างๆหรือแม้แต่ชาวราศีมิถุนจะต้องมีการกินเลี้ยงสังสรรค์ ในข้อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหลีกเลี่ยงได้ยาก ก็ขอให้ท่านบริหารควบคุมการเงินการทองของท่านให้ดีระวังคำว่าหน้าใหญ่ใจนักเลงถึงไหนถึงกันท่านจะควักจะจ่ายแบบเปไม่อั้น ระมัดระวังการเงินในช่วงปลายเดือนอาจจะมีติดขัดอาจจะมีสะดุดเพราะเกิดจากการกินเลี้ยงสังสรรค์การจับจ่ายใช้สอยในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายสูง ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนให้ความสำคัญระมัดระวังให้ดี ซึ่งภาพรวมสิบวันก่อนจะผ่านพ้นเดือนกันยายนก็ถือว่าชาวราศีมิถุนนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงแม้ว่าการงานจะมีบางเรื่องบางสิ่งให้ระมัดระวังบ้าง หรือแม้แต่การเงินท่านก็ต้องระมัดและควบคุมค่าใช้จ่าย ระวังการใช้จ่ายที่หมดไปกับการกินเลี้ยงสังสรรค์ นอกเหนือจากนั้นก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในการควบคุมดูแลของชาวราศีมิถุนได้อย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ